มามาครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนี่วันนี้ผมจะมาขึ้นรูปเหล็กตัวนี้นะนี่เหล็กตัวนี้ระหว่างคานตัวนี้ กับคานตัวนี้ นะทำคนเดียวต้องบอกว่าทำคนเดียวจะเอาเหล็กแท่งเนี้ย ขึ้นไป เชื่อมระหว่างตัวนี้ กับตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเอานี่ก็คือไอ้ตัวนี้ นะ โอ้หนักเลย นี่ตัวนี้ เชื่อมกัน ติดสองเสา แต่ทำคนเดียวเนี่ยโอ้มันยากหน่อย ทำคนเดียวไม่มีคนช่วยจับ ก็เทคนิคของผมครับนี่ ก็คือเราจะทำฐานตัวนี้ไว้ก่อน นะฐานแบบนี้ นี่เพื่อเอาตัวเหล็กอะมาวางไว้ข้างบนนี้ ทั้งสองข้างด้านนี้ แล้วก็ด้านโน้นนะด้านนี้ก็เอาเส้นเหล็กมาเหมือนกันนี่มัดไว้แบบนี้ ก็จะเลื่อนลงนิดหน่อยก็ตอกเอาจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ตอกเอาได้ นี่ปรับระยะได้อันนี้คืองานที่ทำคนเดียว มาจับใส่กันเลย เอาวางคานข้างนู้นแล้วก็เอาวางคานข้างนี้ อ่าจริงๆแค่นี้ฮะเห็นไหมอยู่ละ เหมือนมีคนช่วยจับ ตอนนี้ครับเหมือนมีคนช่วยจับแล้ว เดี๋ยวมาเชื่อมกันเลย เชื่อมฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้ก็มาวัดให้มันได้ระดับ ถ้าข้างไหนข้างไหนไม่ได้ก็ตอกลงไป ขยื่นขึ้นไปได้ ทำคนเดียวครับลำบากหน่อย อ่าก็เช็คดูระดับน้ำมันก่อนให้มันได้ระดับก่อน ได้ระดับปุ๊บ ไม่ได้ระดับตอกลงได้ครับตัวนี้มันไม่ได้ตายตัวนะมันไม่ได้แน่นตายตัว แล้วเราก็ทำการเชื่อมเลย แต้มไปก่อน แต้มไม่พออยู่ก่อนหนึ่งจุดเช็คระดับน้ำอีกทีโอเคไหม น่าจะต้องเอาขึ้นเลย โอ้ไม่ได้แล้วติดไปแล้วจุดเดียวเอง สายไปเลย ก็เชื่อมไม่พออยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวไปเชื่อมอีกฝั่งนึง อ่ะผมจะเชื่อม อ่าตรงข้างสองจุดข้างบนหนึ่งจุดก่อนเดี๋ยวไปฝั่งนู้นต่อ มาฝั่งนี้ก็เช็คระดับน้ำกันหน่อย ว่าโอเคหรือยัง นะครับน้ำยังไม่โอเคก็ต่ำไปนิดนึงอ่ะดูจากระดับน้ำ เกือบได้แล้ว อีกนิดนึง อ่าโอเคได้ที่แค่นี้ เชื่อมเลย เออ โอเคไปต่อ นั่นก็เรียบร้อยเชื่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะมาดูกัน เชื่อมเสร็จเรียบร้อยก็ ตัวนี้ครับนี่ แบบทำคนเดียวนะไม่ต้องมีคนช่วยก็มีตัวช่วยคือไอ้ตัวนี้ นะตัวนี้เราสามารถแกะออกได้เลย นะแกะออกแล้วไม่หล่นแล้ว ครับแกะออกมันก็จะไม่หล่นแล้ว ผมจะแกะให้ดู ถือว่าประสบผลสำเร็จในการ ขึ้นเหล็กคนเดียวนะตัวนี้ อ่านี่ในการขึ้นเหล็ก คนเดียวไม่มีใครช่วยอ่าลงมาดูข้างล่างกันหน่อยนี่ข้างใน ยังไม่ได้เชื่อม นี่ โอเคก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับการขึ้นเหล็กคนเดียวนะเหล็กแบบนี้รูปทรงเหล็กแบบนี้สามารถขึ้นคนเดียวได้นะโดยมีเครื่องมือช่วยนิดหน่อย โอเคก็พบใหม่คลิปหน้าครับผมจะไปทดลองอะไรจะไปรีวิวอะไรอะไรจะฟังไม่ได้กันต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย